รู้ไหมครับว่าไฝเนี่ยบ่งบอกโชคชะตาวาสนาของคุณยังไงสำหรับใครก็ตามที่มีไฝอยู่บนหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฝนั้นน่ะบ่งบอกถึงวาสนาดีหรือเฮงยังไงบ้าง ผมมี 6 จุดสำคัญนะครับ ถ้าเกิดใครมีอยู่บนใบหน้านะครับ จะบ่งบอกว่าคุณวาสนาดี ดวงดีเฮงแน่นอน มาดูกันซิว่า 6 จุดนี้อยู่ตรงไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้นะครับ ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้กับอาจารย์แบงค์ด้วยนะ เริ่มกันที่จุดแรกนะครับ นั่นก็คือจุดตรงกลางหน้าผากนั่นเองนะครับ ส่งเสริมในเรื่องของจิตที่เป็นกุศลนะครับนะสองก็คือเป็นเรื่องของสิริมงคลครับ คนนั้นจะมีวาสนาค่อนข้างดีมากครับ อยู่ตรงกลางนี่เลยนะ จุดที่2นะครับ นั่นก็คือจุดตรงเหนือคิ้วนะ เหนือคิ้วเนี่ย พวกเหนือคิ้วเนี่ยจะมีในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ครับ มีบารมีวาสนาดี สติดีนะ เรียกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์ที่ดี เอาง่ายมาชีวิตดีเลยนะครับ3นะครับ ตรงปลายคิ้วนะ ปลายคิ้วของทั้งสองนะครับ จะได้ในเรื่องของอะไร จะได้ในเรื่องของทรัพย์มากมายนะครับ มีทรัพย์ มีโภคทรัพย์ <coughs> มีโชคดี มีเงินก้อน มีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตในชีวิตนะครับ จุดที่ 4 จุดที่4เนี่ยคือดังจมูก ดังจมูกเนี่ยแหละที่ผมไม่ค่อยมีเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของการที่ทำอะไรก็รุ่งเรือง มีคุณธรรมนะครับ มีโชคก้อนโตเพราะฉะนั้นใครมีเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือริมฝีปากนะครับ ริมฝีปากบนซ้ายขวาก็ได้นะ จะบ่งบอกถึงเรื่องเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องว่าใครเห็นใครรักพูดอะไรก็คนก็เชื่อคนก็ฟังนะครับ ช่างพูดช่างเจรจารวมทั้งมีเงินทองให้ใช้ตลอดนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือจุดปลายจมูกนั่นเอง ส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเอง ถ้าเกิดใครที่มีจุดที่ปลายจมูกเนี่ยคุณจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี ความรักดี คุณจะไม่ค่อยขาดหายในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าไหร่ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นั่นเองนะครับ 6 จุดสำคัญที่เป็นวาสนาดี คุณมีอยู่เปล่าถ้ามีลองคอมเมนต์กันหน่อยว่าใช่หรือเปล่าลองเช็คดีๆนะ